มุมน้ำเงินครับ อยากดังทวินสเปเชียล
มาแล้วครับ นักชกมุมน้ำเงินครับ ผู้ท้าชิง อยากดังทวินสเปเชียลครับ จะดังหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวรอดูกันครับ
และเจ้าของเข็มขัดครับนักชกมุมแดง เพชรสุริยนต์กินชิดะ คู่นี้ชกกันสิบยกนะครับ กรรมการก็เรียกนักมวยทั้งคู่มากลางเวทีครับ ตามธรรมเนียมครับกฎกติกามารยาทต่างๆครับ การชกป้องกันแชมป์กำหนดสิบยกครับ ยกที่หนึ่ง เพชรสุริยนต์ครับกางเกงแดงนะครับมุมแดง ส่วนผู้ท้าชิงครับอยากดังครับ กางเกงดำ เพชรสุริยนต์ครับ แม่จ้องเขม็งเลยครับโอ้ยออกกระแทกหมัดซ้ายตรงได้สองหมัดครับ อยากดังวนออกครับพยายามจะออกหมัดขวาก็ไม่โดนครับ มาแล้วครับเพชรสุริยนต์ เจ้าของเข็มขัดครับมุมแดง โอ้โหมีซ้ายขวาซ้ายขวาครับ เพชรสุริยนต์ครับกระแทกซ้ายสองหมัดติดกาด อยากดังครับ บนออกทางซ้าย
สนุกแล้วครับคู่มวยป้องกันแชมป์ครับซ้ายกับขวาครับ เจ้าของแชมป์ก็เพชรสุริยนต์กินซือดาครับ เป็นนักชกไทยแต่ว่าผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ก็เป็นชาวญี่ปุ่นแล้วครับ สังกัดเดียวกับเพชรโกศลกรีนซือดาครับ ว่าที่แชมป์โลกอีกหนึ่งคนของไทยเราครับ พบกับอยากดังทวินสเปเชียลครับ ผ่านสังเวียนในรูปแบบมวยสากลอาชีพมาแล้วสองครั้งครับทางด้านของผู้ท้าชิง มาดูกันแล้วครับคู่นี้กำหนดไว้สิบยกครับจะได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายหรือไม่ครับ ซ้ายกับขวานี่โอกาสที่จะได้เห็นคนนอนเปลมีค่อนข้างสูงครับ บอกพี่หมอจิรศักดิ์บุภาชาติครับเตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัวทำงานเลยครับพี่หมอ
ไม่เอาละครับเพชรสุริยนต์ พยายามต้อนอยากดังครับ ยังต้องวนหนีออกทางซ้ายครับ
ถือว่ามีการเตรียมตัวมาแล้วครับ เจอมวยซ้ายก็ต้องวนซ้ายหนีแหละครับ
อุ้ยแม่หน้าหงายเหมือนกันครับ แทกซ้ายได้สองหมัดครับ เพชรสุริยนต์ อยากดังครับ เพชรสุริยนต์ครับพยายามเดินหน้าเข้าหาอีก เหลือสิบวินาทีครับยกที่หนึ่ง เพชรสุริยนต์ครับเดินขู่มา หมดยกที่หนึ่งครับ
ภูมิแพ้นี่เจอฝุ่นเจออะไรแล้วมันจะจามมากนะกินตัวอื่นมามันไม่ได้ผลนะแล้วทีนี้ผมก็มากินสมุนไพรเบอร์หนึ่งมันดีขึ้นนะกินมาตลอดนอนหลับสบาย ผมว่าจะกินตลอดไปนะ
มาดูไฮไลท์ในยกที่หนึ่งครับเพชรสุริยนต์นะครับเจ้าของเข็มขัดครับ กางเกงแดง นี่ครับออกซ้ายขวา นี่ครับ สลับลำตัวด้วยครับอุ้ยหมัดนี้เล่นเอา จากดังก็ต้องก้มหลบเลยฮะ ก็ถือว่าทักทายได้ดุดันนะครับสำหรับ เจ้าของเข็มขัดนะครับเพชรสุริยนต์กรีนชิดะ มาดูครับว่าอยากดังครับ จะตอบโต้ได้อย่างไรครับในยกที่สอง
ตามกันต่อครับยกที่สองครับการป้องกันแชมป์สหพันธ์มวยแห่งเอเชียครับ เอ บี เอฟ รุ่นไลท์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับ ทางด้านของเพชรสุริยนต์กรีนซึดาครับนักชกไทยเจ้าของเข็มขัดแชมป์ครับกับอยากดังทวินสเปเชียล ยกที่สองแล้วครับ ทางด้านของเพชรสุริยนต์ครับเปิดเกมเดินเข้าหาครับเน้นมาซ้ายแล้วครับแม่แต่ว่าทางด้านของอยากดังครับ ตั้งรับแล้วครับพยายามใช้ความเร็วครับ จังหวะนี้พยายามก้มให้ต่ำครับเพื่อให้เป้ามันเล็กลงครับ
โอ้เพชรสุริยนต์เดินต้อนนะครับโอ้โห รู้สึกว่าน้ำหนักหมัดเพชรสุริยนต์จะสร้างปัญหาให้กับอยากดังนะครับ ศักดิ์ศรีแชมป์ไม่ได้ธรรมดานะครับ
พูดถึงเป้าหมายของรุ่นนี้หนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับก็ ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสครับแต่ว่าก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปแล้วครับในรุ่นนี้ครับสถาบัน
ครับ
เอ บี เอฟ ครับก็เป้าหมายก็อยู่ที่ทุกสถาบันของโลกครับไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี นะครับ ไอ บี เอฟ หรือว่า ดับเบิลยู บี โอ ครับ ก็ไปได้ทุกเส้นทางแล้วครับสำหรับ เอ บี เอฟ เส้นนี้ครับ
อยากดังก็
ดับเบิลยูบีเอ ซูเปอร์แชมป์ตอนนี้ก็ฮิโรโตะกิงาจิครับซูเปอร์แชมป์ชาวญี่ปุ่นครับ ที่เป็นคู่มั่นคู่หมายของเพชรโกศลแล้วครับ
ครับ
ส่วน ดับเบิลยู บี ซี ครับ แชมป์ตอนนี้ก็คือทางด้านของเคนชิโร่ครับ ซุปตาชาวญี่ปุ่น ไอ บี เอฟ ตอนนี้ว่างนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับ ส่วน ดับเบิลยู บี โอ ก็เป็นทางด้านของโจนาธานกอนซาเลสครับ แหมเอ่ยชื่อมาแต่ละคนครับแชมป์โลกของสถาบันต่างๆนี่ต้องบอกว่าเป็นแชมป์โลกระดับซูเปอร์สตาร์ครับในรุ่นเล็กหนึ่งร้อยแปดปอนด์
ฮะ ต้อง จะขึ้น
นั่นคือเป้าหมายครับของทั้งสองคนบนเวที
ครับผม
กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนครับทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างครับเพื่อเป้าหมายถึงไม่ถึงไม่รู้ครับอย่างน้อยก็ภูมิใจครับที่ได้ทำได้เต็มที่ครับเอาละครับ เปิดเกมลุยเข้าไปครับเพชรสุยนต์พยายามเคาะลำตัวครับ ทางด้านของอยากดังวนขวาเพชรสุยนต์ก็เคาะขวาแล้วครับไม่ให้วนหนีครับเอาละครับพอเคาะขวาแล้วหนีไม่ออกจังหวะนี้ยังไงครับตัวงอไปแล้วครับพยายามจะลดการลงมาให้ต่ำเพชรสุยนต์อัดเข้าไปอัดเข้าไปครับสามสิบวินาทีพอไม่พอพอไม่พอครับจนอยู่ที่มุมต้องโต้ครับไม่โต้ในกรรมการจ้องแล้วครับแม่ถือว่าตีกันเชียงออกมาได้ครับทางด้านของอยากดัง อยากดังกัดฟันบวกสักหมัดต้องบวกต้องทำอะไรแล้ว
โอ้โหพยายามก้มต่ำทำเป้าให้เล็กแล้วครับ
โอ้โหดูครับหายใจไม่ทันแล้วครับเลือกมองนาฬิกาต้องลงเลยครับแม่
โอ้ย โอ้ย
นับแล้วครับสอง สาม สี่หันไปมองพี่เลี้ยงแล้วครับทีมงานเอายังไงดี เจ็ดแปดยังไหวครับแม่ ประสบการณ์บนเวทีอาจจะน้อยแต่ถือว่าเก่าครับนั่งฟังกรรมการนับจนคืนสติครับ ดีขึ้นขึ้นมาสู้ต่อครับสามวินาทีทันไม่ทัน
โอ
หมดยกก่อนครับโอ้โห
้ แม
แบบนี้นะครับที่เขาเรียกกันว่าระฆังช่วยของจริงครับพักหายใจหายคอครู่เดียว
่ แม่
ซื้อให้อาครับเขามาถามว่าเขาเป็นภูมิแพ้นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยเอาคลิปช่อง YouTube อะครับ
เพื่อลูกค้า
ส่งให้แล้วอาเขาบอกเออเฮ้ยเจ๋งว่ะ ดีครับดี เบอร์หนึ่งนี่เจ๋งเลย
เบอร์หนึ่งสมุนไพรที่หนึ่งเรื่องดูแลสุขภาพ
ตามไฮไลท์ในยกที่สองกันนะครับนะครับเพชรสุริยนต์นะครับ จะออกหมัด มาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สร้างปัญหาหนักเลยครับให้กับอยากดังทีวีสเปเชียลนะครับต้องก้มต่ำครับทำเป้าให้เล็กที่สุดเลยครับ พยายามบนออกซ้ายหนีครับแต่ว่าเพชรสุริยนต์นี่ก็ดักไว้ได้ครับ เนี่ยครับโอ้ยซ้ายซ้ายครับพยายามเน้นลำตัว โอ้โห จนต้องโดนนับแปดนะครับแต่ก็ยังประคองตัวรอดมาได้ครับมาดูกันต่อในยกที่สามครับ
เอาละครับยกที่แล้วระฆังช่วยไว้ครับก็ต้องขอขอบคุณครับ อินเตอร์ดีครับ Energy Drink ครับไม่มีน้ำตาลนะครับก็ใครที่รักสุขภาพก็กินได้ครับเป็น Energy นะครับเครื่องดื่มให้พลังงานนะครับอินเตอร์ดีนะครับ อินเตอร์ดี plus นะครับ Energy Drink ครับน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผสมอินทผลัมด้วยนะครับก็หาดื่มหาซื้อได้ครับตามร้านค้าทั่วไปครับบนเวทียกที่สามแล้วครับเอามาดูครับทางด้านของเพชรสุริยนต์พยายามจะเปิดเกมลุยเข้าไปเพื่อที่จะปิดเกมให้ได้นะครับมาดูครับทางด้านของอยากดังวันนี้จะดังหรือไม่ครับ แชมป์ เอ บี เอฟ เส้นนี้จะเป็นของใครครับอยู่ที่เดิมหรือว่าเปลี่ยนเอวครับ วันนี้ประธานครับสหพันธ์มวยไทยแห่งสหพันธ์มวยแห่งเอเชียครับคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาก็มาด้วยครับ ประธานกองทุน แชมป์โลกนะครับหนึ่งเดียวของประเทศแล้วครับ เอาตังค์ตัวเองครับไปให้อดีตแชมป์โลกครับช่วยเหลืออ้าวลำตัวครับเคาะดอกนี้เรียบร้อยเลยครับไม่ไหวครับสุดจะทานทนครับ ใช้เวลาไปห้าสิบห้าวินาทีเท่านั้นครับของยกที่สามครับ เพชรสุริยนต์กินซือดายิมครับสามารถเอาชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สามป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับ
อ่า
ครับ
ก็เป็นไปตามคาดเลยนะครับเพราะว่ายกสองนี่ก็เจียนอยู่เจียนไปนะครับแล้วก็ต้นยกที่สามผ่านไปห้าสิบห้าวิเท่านั้นนะครับในที่สุดครับเพชรสุริยนต์ กินชิดะนะครับก็ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อย่างสวยงามครับ
เอาละครับจับตาดูครับนี่เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของไทยครับ ผลงานการสร้างสรรค์ของคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลครับในโอกาสนี้ครับกราบเรียนเชิญครับคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับประธานสหพันธ์มวยแห่งเอเชียครับหรือว่า เอ บี เอฟ ครับ วันนี้มาเองครับขึ้นคาดเข็มขัดให้กับแชมป์ครับ จับตาดูให้ดีครับ เพชรสุริยนต์กินซือดะครับ ถ้า ดับเบิลยู บี เอ ตอนนี้ซูเปอร์แชมป์ก็คือฮิโรโตะเคียงูจินะครับ แชมป์ปกติก็เป็นทางด้านของเอสเตบันครับนักชกเม็กซิโก แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี ก็เคนชิโร่ครับ ดับเบิลยู โอ โจนาธานกอนซาเลสครับเอาละคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับ ประธาน เอ บี เอฟ ครับขึ้นคาดเข็มขัดครับ แล้วก็มีอดีตแชมป์โลกครับแชมป์โลกตลอดกาลครับเสียระเขาทรายกาแล็กซี่ครับร่วมคาดเข็มขัดด้วยปรบมือดังๆให้กับแชมป์ของเราครับเพชรสุริยนต์กรีนซือดะครับ
ก็ถือว่าป้องกันแชมป์ไว้ได้อย่างงดงามครับ เพชรสุริยนต์กินชิดาครับ
นี่ครับจับตาดูผลงานของเขาครับ นี่ครับ พอพระวงการมวยครับคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับก็แสดงความยินดีกับแชมป์ครับ นายกสมาคมชักเขย่อแห่งประเทศไทยครับก็ถูกยกให้เป็นพ่อพระวงการมวยครับสำหรับคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับเป็นประธานสหพันธ์มวยแห่งเอเชียหรือว่า เอ บี เอฟ ครับเป็นผู้ก่อตั้งชมรมวีรบุรุษแชมป์โลกไทยครับแล้วก็เป็นประธานกองทุนสิงห์วังชาครับที่มอบเงินให้กับแชมป์โลกที่ยังมีชีวิตอยู่ครับทุกเดือนครับไม่มีข้อแม้ครับตลอดชีวิตด้วยครับนี่แหละครับพ่อพระวงการมวยตัวจริงครับคุณนฤทธิ์สิงห์วังชา นี่ครับ
ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ
เสี่ยภูมิ
พ่อพระวงการมวยครับ
นี่ครับเพชรสุริยนต์ครับกับเสี่ยภูมิหมาป่าคันไซครับด้านขวานี่อดีตแชมป์โลกนะครับสุริยันนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมงานของกฤษดาแล้วครับ นี่ครับ ชื่นมื่นกันไปครับมอบป้ายขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนกันไป นี่แหละครับ ความหวังของแฟนมวยชาวไทยอีกหนึ่งคนครับจำชื่อไว้ให้ดีครับเพชรสุริยนต์กรีนซือดะครับ
ผู้สนับสนุนเราแน่นจริงๆครับ
เป็นผลงานการจัดของโปรโมเตอร์หนึ่งฉัตรชัยสาสกุลครับอดีตแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลกครับ
ครับ โอ้โหนี่กำลังใจให้กับแชมป์นะครับ ผู้สนับสนุนเยอะแบบนี้ครับ
เห็นผู้สนับสนุนเยอะแบบนี้นี่ ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ
ครับ
โอกาสที่จะไปถึงฝั่งฝันครับนี่ครับเสี่ยตี้ครับกิติศักดิ์กิติพยัคฆ์ครับ เจ้าของ ซี อี โอ สมุนไพรเบอร์หนึ่งครับขึ้นมายินดีครับกับแชมป์ด้วย